สวัสดีค่ะนางไหมไพ่ยิปซีค่ะ วันนี้ไพ่อยากบอกอะไรเรานะคะ เลือกไพ่ได้เลยค่ะหนึ่งสองสามนะคะ ถ้าเลือกได้แล้วก็มาดูใบที่หนึ่งกันเลยค่ะ ว้ายนะคะ ทุกสิ่งทุกอย่างก็ต้องรอคอยนะ ต้องรอคอยถึงจะประสบความสำเร็จนะ ก็ประสบความสำเร็จอยู่นะจ๊ะทั้งเรื่องของการงานการเงินและความรัก แต่ก็ต้องรอใช้เวลานิดนึงนะจ๊ะใบที่สองจ้าว้าทุกสิ่งทุกอย่างจะได้ความสมความมุ่งมั่นปรารถนาเลย โดยเฉพาะเรื่องของความรักนะคะ สมความมุ่งมั่นปรารถนา สมหวังนั่นเองนะคะใบที่สามค่ะ ทุกสิ่งทุกอย่างจะต้องตัดสินใจในวันนี้นะ ถ้าเป็นเรื่องของการงานการเงินก็ต้องอยู่ในการตัดสินใจของเรานะ ถ้าเป็นเรื่องของความรักก็ต้องตัดสินใจแบบเด็ดขาดนั่นเอง ก็คืออยู่ที่เราว่าเราจะตัดสินใจอย่างไรนั่นเองได้ทั้งทุกอย่างเลยนะคะ ขอบคุณมากนะคะสำหรับการติดตามค่ะ